Motorsport Thailand ทางสปริงนิว รายการทีสปอร์ต รายการ World of Speed ทางช่อง 11 ตอนนี้กำลังเคลียร์ความเรียบร้อย และเรื่องของทิวแท็กครับ เอาละครับ standby 6 รอบสนาม สาวๆยกป้ายไปไหนเอ่ยอยู่ไหม ป้าย5 นาที สาวๆยกป้ายอยู่ไหนเอ่ยพิตตี้ไปไหนอ่ะ จัดหน่อยที่รุ่นนี้รถน้อยหน่อย เดี๋ยวผิวดำไหม ทางฝุ่นก็ไม่ค่อยมีสาวๆจะถือป้ายเท่าไหร่เนาะ ทางเรียบเนี่ยโอ้โหแต่งตัวดำกันเป็นก้อนนะ5 นาที เตรียมพร้อมนะครับ1 นาทีจะติดเครื่องนะครับ ที่ ป้าย3 นาทีเคลื่อน เอาละเราจะนับถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ป้าย1 นาทีนี่ติดเครื่องได้เลยนะครับ คอยป้าย1 นาที start engine ป้าย1 นาทีครับ start engine ครับติดเครื่อง เอาละ6 รอบแล้วก็30ปล่อยตามสัญญาณไฟ30 วิ เอาละครับ ธงแดงเข้า พร้อมดูสัญญาณไฟ ปิดทีละดวงครับ1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ไฟแดงดับครับออกสตาร์ทแล้ว6 รอบสนาม หมายเลข20ครับสุรุยเพชรซ่า ตามมาด้วยโค แล้วก็มิเซครับ เสียบ โอ้เสียบขึ้นมาเลยหมายเลขครับ ธินกร เอาละภกร จาก หนุ่มโคราชฉายาเขา ภกรเสียบขึ้นมาตะลักขึ้นไปครับ เข้าไปนี่ครับ ออโต้คอร์ระดับโลกแปะกันเล็กน้อยครับ แข่งกับสนามใคร6 รอบก่อน ออกไปเบอร์9ยังนำอยู่ครับ ธินกร ตามมาด้วยภกรลำดวน แยก มา แยกกันแยกกันเข้าแยกกันเข้าแยกกันเข้าโอ้โหพื้นที่ไม่พอ พื้นที่ไม่พอครับตะกอนตะกอน ธินกรดินขาวครับเอามาครับโค้งขวากว้างๆบุคโคล่าแซงขวาครับขึ้นมาเป็นผู้นำจนได้ครับแม่ในช่วงแห้งๆนี่รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเทคโนโลยีจากคนไทย เทคโนโลยีจากคนไทยครับ ไทยทำ ทั้งหมด แรก ผ่านไปสองรอบ ผ่านไปสองรอบ32ธกรอนงนวล ตู้ทีวีตู้ที พัดจะปิวหมดแล้ว ไล่กันขึ้นมาครับแม่จะเข้ารอบที่สาม โอ้นี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อโดยช่างไทยนะ คนไทยทำครับ ขึ้นมา โอ้ย ตกใจเฉยๆไม่มีอะไรเบาเบาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเบอร์32เอาเกิดอะไรขึ้น32ไม่ไปครับมีปัญหาเรื่องหัวเพลาขับ เอาละ ธกรอนงนวลครับนำมาอยู่มีปัญหาเพลาขับ ลงจากรถเรียบร้อยครับ ถอดหมวกเรียบร้อย โอ้ยจบเลย อันดับเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ หมายเลข9คือมันเป็นที่1ครับ โอ้ยนำยาวๆเลยเพลาขับหรือเกิดปัญหาเรื่องเครื่อง หรือน้ำมันหมด หรือไม่มีตังค์เติมมัน ตายเลย ยุ่งเลย โอ้ธินกรดินขาวครับ ขึ้นมาเลยครับ เข้ามารอบสุดท้าย ทันไม่ทันทันไม่ทัน ซูบารุครับ พ่อเป็นนักแข่งเก่าฉายาพญาแรดมาครับรอบสุดท้ายทันไม่ทันครับระหว่างมิตซูกับซูบารุ สองยี่ห้อนี่เจอกันทั่วโลก ไม่มียอมใครเอาละระยะสุดท้าย เข้ามาครับขวากว้างกว้าง ทันไม่ทันทันไม่ทัน แยกกันเข้าโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับ โอ้ยไม่ทันครับมา โอ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ธินกรนายกเบรกครับ กำลังส่งเข้าเลยไม่ได้แกล้งกันไม่ได้แกล้งกัน โอ้โห สุดยอดเอาละครับรุ่นต่อไปเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบรมครับ รุ่นนี้ แรลลี่วันแม่ไปรับรางวัลได้ที่ เวทีแล้วครับแรลลี่วันแม่ แรลลี่วันแม่ไปรับรางวัลได้ที่